มาที่ช่วงเช้าของวันนี้บ้างค่ะ เรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกเช่นเดียวกัน หลายคนอาจจะติดตามเรื่องราวข่าวสารของคุณพิมพ์กรกนกที่มีคลิปหลุดออกมานะคะ กับอดีตแฟนเก่า ล่าสุดเนี่ยรู้ตัวคนปล่อยคลิปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นผู้หญิงที่เคยคบหากับแฟนเก่าของคุณพิมพ์ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยเริ่มต้นนะคะ มันเกิดเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ มันได้มีคลิปหลุด โดยคุณพิมพ์กรกนกนะคะ ซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์สาว แล้วก็เป็นนางแบบที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ ออกมายอมรับตรงๆเลยค่ะว่าคลิปหลุดนั้นเป็นเธอกับแฟนเก่าจริงๆค่ะ โดยพิมพ์เนี่ยได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่ปล่อยคลิปแล้วนะคะ และเชื่อไหมคะว่าคนแรกๆเลยนะคะ ที่โทรมาบอกคุณพิมพ์ว่าคลิปหลุดเนี่ยก็เป็นแฟนเก่าของคุณพิมพ์นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวแฟนเก่าเองนะคะเขาก็ยืนยันว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คนปล่อยคลิป ไม่เคยเอาโทรศัพท์ไปซ่อมที่ไหนเลย ไม่รู้จริงๆว่าคลิปเนี่ยมันหลุดออกมาได้ยังไงค่ะ
ซึ่งถ้าจำกันได้นะคะคุณผู้ชมวันที่คุณพิมพ์เขาออกมาแถลงเนี่ยคือวันนั้นคุณพิมพ์เขาพูดทั้งน้ำตาเลยนะคะว่าทำไมคนที่ปล่อยคลิปต้องใจร้ายกับพิมพ์ขนาดนี้สำหรับคนที่เห็นคลิปแล้วส่งต่ออยากขอความเห็นใจช่วยให้เกียรติกันคนที่เห็นแล้วไม่กดเข้าไปดูจะรู้สึกขอบคุณมากพิมพ์ยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับคนที่เกี่ยวข้องอย่างถึงที่สุดเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของเธอในวันนั้นกันค่ะ
ใช่
ค่ะแต่ว่า คือพิมไม่รู้หรอกว่าใครเป็นคนเอาคลิปไปปล่อยแต่ว่า แค่รู้สึกว่าทำไมต้องใจร้ายกับพิมขนาดนั้นด้วย แล้วพิมก็ไม่ควรแบบมันต้องมารู้สึกอย่างเงี้ยค่ะพิมก็พูดไปแล้วว่าแบบขอความเห็นใจอะค่ะแล้วก็ช่วยให้เกียรติพิมด้วยอะไรประมาณเนี้ยก็ถ้าใครที่แบบรู้ว่าคลิปมันกำลังเป็นกระแสอยู่แล้วแบบเขาไม่แชร์ต่อหรือว่าไม่เข้าไปดูอะไรเงี้ยพิมก็ขอบคุณมากอะค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นนะคะในวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะตำรวจสืบสวนสอบสวนทางเทคโนโลยีค่ะได้นำกำลังไปค้นบ้านอดีตแฟนเก่าของคุณพิมพ์นะคะที่อยู่แถวหนองแขมกรุงเทพมหานครนี้เองโดยเข้ายึดทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก iPad แล้วก็มือถือค่ะพบว่ามีการส่งไฟล์ทั้งหมด 7 ไฟล์นะคะเป็นไฟล์ภาพแล้วก็วิดีโอไปยังอีกเครื่องหนึ่งค่ะคลิปที่หลุดออกไปเนี่ยมี 2 คลิปนะคะเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวแฟนเก่าของคุณพิมพ์ไปสอบสวนแล้วก็พอจะระแคะระคายแล้วแหละว่าใครที่เป็นคนปล่อยคลิปค่ะ
ค่ะแล้วก็ความจริงที่น่าตกใจวันนี้ก็คือช่วงสายของวันนี้เองค่ะ คุณกันจอมพลังได้พาผู้หญิงคนหนึ่งมายอมรับต่อหน้าสื่อเลยนะคะ ว่าเธอเนี่ยเป็นคนปล่อยคลิปจริงๆค่ะ เธอทำไปนะคะ เพราะว่ารู้สึกแค้นแล้วก็เสียใจมาก ที่จับได้ว่าฝ่ายชายเนี่ยไปแอบนอกใจนั่นเองค่ะ สาวคนนี้เนี่ยเขาคบหากับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่ายิววาริ เป็นแฟนเก่าของคุณพิมพ์ค่ะ และในระหว่างที่มีการคบหากันเนี่ยทั้งสองคนก็ทะเลาะเบาะแว้งกันมานะคะ จุดเริ่มต้นของการค้นโทรศัพท์มือถือ เธอเนี่ยไปต่างประเทศ แล้วก็รู้สึกเอะใจว่าฝ่ายชายเนี่ยมีท่าทีแปลกๆ ระหว่างที่เธอไม่อยู่เนี่ยเขาไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่านะคะ พอกลับมาที่ประเทศไทยเนี่ยก็เกิดการค้นโทรศัพท์เกิดขึ้น แล้วก็บังเอิญไปเจอคลิปลับนะคะ ที่มีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่น มีทั้งคุณพิมพ์รวมไปถึงตัวของเธอด้วยค่ะ แล้วพอผู้หญิงเนี่ยเห็นคลิปแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกรับไม่ได้แล้วก็เสียใจมาก ก็เลยตัดสินใจส่งคลิปทั้งหมดเนี้ยเข้ามือถือของตัวเอง จากนั้นเองเนี่ยก็ส่งไปให้เพื่อนดูนะคะ เพื่อระบายความในใจค่ะ แล้วก็เป็นที่มาของคลิปหลุดนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ต้องมีการตรวจสอบอีกทีนึงว่ามันหลุดออกมาได้ยังไงจากเครื่องนี้ไหมหรือว่าจากใครหรือเปล่านะคะ โดยเธอเนี่ยบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมจะชดใช้ค่าเสียหายให้ได้มากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของผู้ก่อเหตุกันค่ะ
เราโดนนอกใจค่ะ เราโดนนอกใจแล้วก็เราสงสัยว่ามันคือใคร ก็เลยเข้าไปดูค่ะ
พอเข้าไปดูก็ปรากฏว่าเจอทั้งเป็นแฟนเก่า
เจอทั้งคลิป ใช่ค่ะ เจอทั้งคลิปแล้วก็เจอทั้งตัวผู้หญิงที่เขาไปอยู่ด้วยค่ะ มันเป็นหลายๆคน ใช่ค่ะ
แฟนเก่าด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ มีการ ถ่าย
ครับ
คลิปเกิดขึ้นค่ะ
ครับครับ
หนูถึงได้ส่งทุกอย่างมาในโทรศัพท์หนู ใช่ค่ะ แล้วหนูก็เจอว่ามันก็ไม่ใช่แค่ผู้เสียหายคนเดียว มันยังมีคนอื่น แล้วก็มีตัวหนูด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นนานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ สักช่วงหนึ่งแล้วค่ะ
ปีไหน ช่วงปีไหน
ตรงตรงไทม์ไลน์หนูไม่แน่ใจเลยค่ะ ค่ะ อืม
อ่ะก็อย่างนี้ผมฝากงี้แล้วกันคือวันนี้ที่มาเนอะก็ผมไม่ได้ เข้าข้างคนผิดหรือจะให้ผิดเป็นถูกนะครับวันนี้ น้องเขาพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะครับนะแล้วก็ เดี๋ยวเราหาเวลาหาโอกาสให้น้องเขาได้เจอกับทางฝั่งของคนที่เขาเสียหาย
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นเสียงของผู้หญิงที่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนปล่อยคลิปนะคะ
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้คอมเมนต์ในโซเชียลส่วนใหญ่ค่อนข้างเห็นไปในทางเดียวกันว่ารู้สึกไม่อยากจะเชื่อ
ค่ะ อืม
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดจากฝีมือผู้หญิงกันเอง
ใช่แล้ว
ใช่เพราะรู้สึกว่าผู้หญิงด้วยกันน่าจะเข้าใจเนาะว่าถ้าคลิปเราโดนปล่อยออกมาเนี่ยมันจะได้แค่ไหน
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจับตาดูเลยนะคะ หลังจากที่รู้ตัวคนปล่อยคลิปแล้ว คุณพิมพ์เองเนี่ยก็ได้สายตรงคุยกับคุณเอกภพสายไหมต้องรอดนะคะ ต้องจับตาดูหลังจากนี้ค่ะว่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรยังไง เพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วว่ามีการดำเนินคดีถึงที่สุดอยู่แล้ว แต่เรื่องการเยียวยาเนี่ยคุณพิมพ์จะเอายังไงต่อเราก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ